เอามาเป็นแบบนี้นะคะ เลขล้านเพื่อนเลขพระให้มานะคะ เป็น176แล้วก็เป็น71 6176นะคะ เลขออก72พี่น้องเอ้ยออกตัวเก้าแม่จ้อยนางยิ้มอยู่นี่แหละออก72นะคะแต้มเดียวนะคะแม่จ้อยถือเยอะป่ะค่ะ
ถืออยู่ถือ03
03มาเจ้าใจค่ะ
3003นี่ล่ะโอ้ยเข้าเจ้าก็ให้มานั่นล่ะก็เลยซื้อไว้แต่ว่าแห่งว่าได้นั่นเนาะ
แต่ว่าเป็นนัก71มันบ่
แมนไปนักก็ซื้อใส่7นั่นแหละ7 70 71 73มันน่ะ
เห็นว่าแม่จ้อยว่ามาแพงคือ71
แต่ว่า แต่ว่าแห่งโดดขามคือ72ก็ว่ามันออกแล้วเนาะบ่คิดว่ามันสิออกอีกเนาะ
แม่นที่ออกตัวเก้า
แต่ว่าก็บอกว่ามัก7เนาะ
ค่ะ
เพราะว่า7อ่ะมันสิขึ้นบนอยู่แล้วนะ
ค่ะ
แต่ว่ามันเปิดเป็น7ไอ้2 7 7เอ้ย72เนาะ
จ้า
872ออกค่ะโอ้เสียดาย
872 ออกตัวเก้า
มันจะออกตัวเก่าแล้วมาโอ้ย
หมูนำแต่71
ก็นั่นแล้ว71 70 73เอาเบิด
ค่ะ
แต่ว่า72บ่ได้เอา
ว่ามันออกแล้วก็เลย
นะแมน
บ่สนใจปานใดแม่นบ่ครับ
นั่นล่ะก็ว่ามันออกแล้วเนาะเขาก็เลยโดดผ่านเพราะว่ามักคักมักเจ็ดนั่น
จ้า วันนี้มักตัวใด
งวดนี้บ่ งวดนี้ก็ ตัวใดล่ะ มักนี่ก็คือ
เลืมถามเลขพาเพิ่นมาไปหลานเราให้มาไปเลขพาครึ่งอดีพานมัน
มาแล้ว แต่ว่าเลขเจ้าของนี่มาแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าเลขเจ้าของนี่ก็ยังบ่ทันได้มั่นใจมักคักปานใดนะแต่ว่างวดว่าหันนั้นมั่นใจน้ำเพิ่นทั้งเพิ่นให้มาแล้วก็มักเจ็ดคักเนาะ แต่งวดนี้ก็มีแต่เพิ่นน่ะบอกให้มานั่นล่ะ พี่น้องเอามาให้คือเก่านั่นล่ะ
เลขพระคือเก่าเนาะค่ะเลขพระ
เลขพระคือเก่า
เลขพระ
เลขพระ อย่าดื้อลูกอย่าดื้อ
พี่น้องให้มาตัวใดค่ะเลขพระ
283
283
83
83
05
05
75
75คุณเน้นตัวใดค่ะแม่จ้อย
เป็นเน้น ต้องเพื่อนมากกว่าที่มาก83เหมือนละ83 38แล้วซื้อเอากลับไปกลับมาเอา82มันนั่นละ บนล่างเอา
อืม ตัดเสี้ยวติ
เข้ากะหันหมุนไปหมุนมาละกลับไปเอา
อืม ตัดเสี้ยวมี 82นำเนาะ
ไป แมน
มี82พร้อม
82นั่นละไปน้ำ
แต่ว่าตัวเน้นเป็น 83นะครับเนาะ
โอ้แม่จ้อย ตัวเน้นที่83แม่จ้อยว่าตามหน้ากับหลังมันจะเป็น82กับ83เข้าใจแล้ว
แมน 82ค่ะสิเป็นบนให้เป็นนี่ละคิดว่ามันสิมาบนเป็นละ8 83 82นี่
0575นี่อาจจะเป็นล่างมันนะคะ
แม่นอาจจะเป็นล่างก็ได้
อุ้ยหัวมาหันแม่จ้อยว่ามา71แห้งแห้งอาจจะเป็นบนใช่ไหมออก72เนาะ
โอ้72มักคักอีหลีเด้อหันมัก7 71มัก7
คันออก71ได้หลายบ่ค่ะ
ได้หลาย
เสียดาย
แสดงว่าผิดหวังไปตามๆกันมั้งครับ <laughs> หัวเสียบหัวเสียบ
ใช่ผู้ใดก็แต้มหนึ่งแต้มหนึ่ง
แต่แค่จะถือตัวกัน30 บาทนั่นดอกแต่พอได้ขึ้น
โอ้ยเอาโลดซ้ำหนึ่งกับสาบานน้ำว่าตายแต่ว่าถือเลข
ได้ขึ้นขึ้น
แม่นกันไว้เพราะว่ามันก็บ่มักปานใดเนาะ0330ก็
<laughs>
แม่น
เลขตัวเก่าน่ะนะ
แม่น เลขมันออกไปแล้วก็เลยบ่มักปานใด
ไอ้จังคือ72สิแหล้วเฮาก็ว่ามัน เลขตัวเก่าก็เลยบ่กล้าซื้อแบบซื้อโดดข้ามไปคือ70 71 73เนี่ยโดดข้าม 72
72เว้นไว้
ว่ามันออกมันก็ออกเนาะ
แม่นผู้ใดสิเป็นบ้าซื้อตัวเก่า
ไผสิเป็นบ้าไปซื้อคักวันนั้น
มันก็ออกคือเก่า
คน มันก็ไปออกคือเก่า
สรุปว่างวดนี้เลขพระ
ว่ามันสิบ่ออกมันยังออกอยู่ติ
ร้านแม่จ้อยไหมากคือเก่านะคะงวดนี้เป็น283 83 05 75แม่จ้อยว่ากันในน้ำก็คือ82นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาสู่สลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะงวดที่ผ่านมาเป็นไหมา71ก็ออก72นะคะงวดนี้ก็เป็นแบบนี้นะคะแม่จ้อยว่ากันไว้คือ82นะคะ
82
เพิ่นไหมาตั้งมือใดนี่แม่
เอ้มาไป2 มื้อ 3 มื้อแล้วล่ะ
2 มื้อ 3 มื้อ อันสาเหตุที่นนทิยาบ่มาตามนี่ล่อลุงเฮงล่อน้องอันมากก็จังมาตามพร้อมกันแม่จ้อยจังบ่ได้เว้า บ่ได้เว้าหลายเที่ย
บ่ได้เว้าหลายเทื่อ
บ่ได้ว่าหลายเที่ย
เกรงใจนะคะเพราะว่าเพิ่นก็ยากหลานแม่นบ่ลุง
ยากหลายเพิ่งผู้เฒ่านอนติดเตียงยากนำผู้เฒ่านำ
แม่น แม่น
เกรงใจเพื่อนนะคะ
ภาระหลายเนาะ
ภาระหลาย
ภาระหลายครับ
มื้อตื่นหลานไปโรงเรียนค่ะพูดละเข้าสวนเสียหญ้า
บ่อยู่บ่เศร้า
ยากหลายหญ้าก็
พักเดียว
หกหกในหลังบ้าน
อย่าบอกได้ว่านุ่งสายเดียวนี่ไปเสียหยัง
บ่อันนี้สุดตื่นนอนแล้วอาบน้ำกินข้าวแลงแล้วนี่
นี่ ถ้ามันนุ่งสายเดียวไปนี่หนูเป็นยุ่งหนูกัดอย่างเดียวแหละ
อาบน้ำกินเขา
โอ้ครบสุดครบสุดพุ่นแล้วเนาะ ทั้งบูททั้งสุแนวละทั้งย่านมดแดง
เห็นแต่ตามันกล้องแล้วติ
มดแดงก็หลายเนาะในสวน มดแดงน้อย
แม่น น้ำนี่ไปเสียหญ้ายามใดนี่โอ้ย
ไว้ตีนโค้งเบิดแล้วคันเฮาบ่ใส่รองเท้าบูท
มดแดงกัดจนตีนโพงเมิดเนาะ ต้องใส่รองเท้าบูทต้องกันให้ดีเนาะ
แม่น
ให้เปรียบเทียบเด้อค่ะเลขแม่จ้อยให้เปรียบเทียบงวดที่ผ่านมาเป็นแบบนี้นะคะจะได้มีกรอบเปรียบเทียบนะคะ
ปกป้องให้ดี
งวดที่ผ่านมาเป็นแบบนี้
งวดที่ผ่านมาก็บ่หลายโตนะครับ
บ่หลาย
เป็นแบบ
เลขพระ
ตัว
นี้เพิ่นเน้น71เลขออก72นะคะงวดที่ผ่านมาเป็นแบบนี้
เพิ่นให้มานั่นนะ
นะคะ เราสำหรับงวดนี้นะคะงวดนี้จะให้เบิ่งเด้อค่ะ งวดนี้เป็นแบบนี้นะคะ เลขพระล้านเพิ่นให้มาเป็น283เน้น83นะคะตัวกันคือ82 05 75นี่อาจจะเป็นเลขล่างนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาสื่อสารกินแบ่งรัฐบาลกล้องหนูคือบ่โฟกัสมัน
ก็เป็นบางเทื่อ เพราะว่าไฟ
แล้วแต่อารมณ์จริง
ไอ้ เขาเพิ่มแสง มัน
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วไฟบ่พอไฟบ่พอ
ไฟมันเข้ามามันก็สิบ่โฟกัสปานใดนะครับ พยายามโฟกัสนะครับ
อ้าวแคปหน้าจอพี่น้องเขาก็มาลุ้นน้ำกันว่าใกล้ๆมือแม่จ้อยสิมีตัวเพิ่มบ่สิเอาเลขมานอนอยู่นี่สิฝันดีบ่นะคะ
ฝัน สิฝันดีบ่
เพื่อเพิ่นฝันว่าได้เขาได้ปั้นเขาได้นุ่นที่ยากสิมาถามเพิ่นใหม่
ถ้าฝันเห็นเขานี่สิเขาอีหลีเด้เลข
แม่นบ่ค่ะ
อืมเป็นฟันเห็นเขานี่เป็น
ปั้นเขาเด้แต่ว่าเขาเปลือกเขาสารนี่สิบ่ใครมีประโยชน์แต่ว่าคันเขาเหนียวนี่คือเขาปั้นเฮานี่
ลัทธินั่นแม่นบ่
เขาเลย
แน่นอนเขาเลย
เดี๋ยวใกล้มือใกล้มือสิมาถามใหม่นะคะ
แต่ถ้าเห็นบ่งวดก่อนนี่เจ้าของบ่ถือกันบ่ก็ฝันเห็นอยู่เห็นเขาน้ำทงน้ำทาดิเป็น
จ้า
เห็นเขาอยู่แต่ว่าบ่ได้ปั้น
บ่ถือเลย เออ
กันได้ปั้นนี่แม่นเลยเห็นบ่
ถ้าเป็นข้าวเหนียวปั้นนี่แสดงว่านั่นล่ะเขาแท้
อืม
แต่สิเขาหน่อยเขาหลายนะ
วิธีแต่ละคนนี่จะบ่คือกันนะคะสำหรับแม่จ้อยเพิ่นจะ
แม่น ลัทธิแต่ละคนคนละคนเขาเจ้ากับฝันถ้าฝันเห็นเขาคันว่าเขาก็คือเขาโหลดแต่ว่าอันนี้แบบผัดบ่แม่นได้บัดนี้ ผัดเขาก็คือเป็นข้าวเหนียวเขาปั้นเขาจังแม่นจังถือ
จ้า
อืม
เขาสุกเขาอ่ะ
จ้า
ครับ
เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะแม่จ้อยเพิ่นก็บ่แพงเลขนะคะได้มากก็น้ำเผาน้ำ
บ่เลยไปแพงเลย
ได้มาแต่ใส่เพื่อจะมาแบ่งปันล่ะเด้อพี่น้องเด้อ
หยังเพิ่นก็มาแบ่งปันนะคะ
บ่แพงแล้วเพราะว่า เงินกับว่าเป็นเงินเฮาเนาะเงินเทวดาพุ่น
เออ กันถือเทวดาเป็นผู้ใจ
เออถือ เจ้ามือเหลือใจ
<laughs>
เงินเทวดา
แต่ว่าเทวอันเลขไอ้เพิ่นเทวดาเพิ่น
ได้ลอตเตอรี่
เออ
โปรด
จักใบไปงวดนี้
ยังบ่ทันได้ไปซื้ออยู่
แสดงว่าเลขนี่ขึ้นเพิ่งเอามาให้เลยมาให้ในลอตเตอรี่
แม่น มันขายยากอยู่บ้านไปใส่
อืม มาใหม่ๆสดๆ
ใหม่ๆสดๆอยู่เพราะว่ายากนำ
ครับ
ในเฮียนในซ่านนี่ล่ะยากเบิดซุแนว
อ่า อยากเรียกเจ้าของเนาะอยากมองเจ้าของรับผิดชอบนี่แหละเนาะ
ยากเวียกยาก ผู้เฒ่ายากลูกยากหลาน
ค่ะขอบคุณแม่จอยหลายๆเด้อค่ะที่เอาแนวทางมาฝากวันนี้ก็ขอให้ FC โชคดีกับแนวทางของแม่จอยนะคะ
จ้าขอให้ถูกทุกคนล่ะ
เฮงๆ
ผู้ใด
ปังๆเด้อ
ครับ โซกๆมันๆเด้อพี่น้องเด้อ
ขอให้โชคขอให้มานทุกผู้ทุกคน
ให้โชคดีน้ำจักงวดเด้อเลขพระก็ได้นะคะ
มันผู้ขาผู้ซื้อก็อยากให้
อย่าซาแต่เพิ่นเลยตีให้ซาเจ้าของนะที
FC เพิ่นถือมันเจ้าของบ่ซื้อก็ได้เพราะว่าเงินก็บ่ค่อยมีอยากยึดจักหน่อยเรื่องเงินเรื่องทองก็ได้
เออ เออ
ค่ะบ่ว่าไผนะคะ
เนาะ พระเจ้าก็ล้อคือกันละเมื่อกี้ก็ได้
ซื้อก็
คิดว่าดี
ซื้อตัวละ5 บาท